ล้อ17เป็น Racing Boy ใช่ไหม แล้วก็จะมีซี่ลวดใหม่หมุดทอง ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวคันนั้นนะครับ Interceptor สีแดงขาวนะครับ เจ้าของรถน้องโต้นะครับ โต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวเนาะ อันนี้เป็น Interceptor นะ สี ขาวแดง น่าจะเป็นรุ่นแรกนะที่โต้ซื้อมา เป็นล็อตแรกนะฮะ ก็คือทำอะไรไปบ้าง อันนี้ อย่างแรกเลยที่เห็น ล้อ17อันนี้จากร้านไหนครับเนี่ย
จากอพอลโลครับ
โดนไปเท่าไหร่ฮะ
17K นิด
17K นิดๆก็คือได้ทั้งยางแล้วก็ล้อเลยใช่ไหม
ๆใช่ใช่ใช่
ขอดูหน่อยนะล้อ เป็น Racing Boy ใช่ไหม แล้วก็จะมีซี่ลวดใหม่หมุดทอง ไอ้นี้มันหน้ากว้างเท่าไหร่
อ่า
4.5 ป่ะ
ครับ
ข้างหน้านี่ 3.5 ป่ะ
อย่า
ใช่เพราะว่าสเปคนี้เขานิยมกันนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าครับนี่ฮะ ก็ จริงๆผมก็ช่วยน้องเขาใส่แหละ วันนั้นก็คือปัญหาที่เจอ ปัญหานี่คือไม่ใช่ปัญหาที่ไม่ดีนะหมายถึงว่าปัญหาที่เราตอนใส่ก็คือบังโคลนตัวนี้ของเดิมมันเป็นล้อ18ซึ่งบังโคลนเดิมมันสูงเราก็ทำการย้ายลงมาข้างล่างนะฮะซึ่ง ถ้าเป็นที่ร้านเขาจะแนะนำให้เปลี่ยนไอ้ตัวนี้ใหม่แต่ว่าของเราเน้นทำเองครับก็ไม่ได้สร้าง อันนี้ใหม่ก็เลยย้ายมาไว้ข้างล่างแล้วก็จานดิส กับล้อมันใกล้กันมากเพราะว่าจานมันใหญ่มากส่วนล้อมันขอบ17เพราะฉะนั้นช่องแก๊ปว่างมันสั้นมากเวลาใส่ปั๊ม มันใส่ไม่ได้ ไอ้ปั๊มเนี้ยมันติดล้อนะครับวิธีการใส่ของล้อ17กับจานเนี้ยก็เลยต้องถอดน็อตเนี่ยนะฮะ เพื่อขยับจานให้มันต่ำลงมาแล้วก็ใส่ปั๊มเข้าไปอีก ถึงจะใส่ได้นะฮะ ส่วนล้อหลังก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับล้อหลังนี่ใส่ใหญ่ แต่ว่าปัญหาที่เจอก็คือเนี่ยฮะบังโซ่ใส่ไม่ได้เพราะตอนนี้มันชิดโซ่มากเลย นะฮะมันชิดมากเลยคือเอานิ้วสอดไม่ได้เลย ต้องขออภัยที่ถ่ายกลางคืนนะเพราะว่าน้องโต้นี่ทำงานกลางวันนะครับหาตัวยากมาก น้องโต้ครับแล้วก็ แฮนด์เนี่ย ของอะไรครับเนี่ย เป็นแฮนด์หมอบเนาะ แฮนด์นี่โดนมาเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ1,500ครับ
1,500เนาะ
ครับ
โอ้มีอันนี้ด้วยใช่ไหมอันนี้ปั๊มมาของอะไรฮะ
อะดรีนาลีนครับ
อะดรีลีนเนาะซ้ายขวาเลยชุดนี้ได้โดนมาเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ5,000นิดๆ
สั่งมาจากไหนฮะ
ทั่วไปครับตามร้านขายอุปกรณ์ทั่วไป
อันนี้เรามาใส่กันเองเนาะ
เย่
ใช่อันนี้คือผมมาใส่กันเองนะฮะ
ดูคลิปได้
ก็ วิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับมีคลิปรีวิวอยู่ในคลิปผมนะก็ไปดูได้เลยแล้วก็มีอะไรอีกที่เราแต่งยางหุ้มโช้คนี่950เนาะของต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าผมเห็นใครๆเขาก็ใส่กัน ท้ายนี่มันเป็นตูดมดนี่คือ เราไปทำมาจากที่ไหนเนี่ย
โคราช ร้านเพโคราชเรนเจอร์ครับ
โดนไปเท่าไหร่ฮะ
จัดทรงเบ็ดเสร็จโดนประมาณ เกือบ20,000ครับ
20,000เลยเหรอแล้วงี้ถ้าเกิดจะซ้อนก็ซ้อนไม่ได้ดิ
มีเบาะอีกอันหนึ่งครับเดี๋ยว
อ๋อก็คือที่ไปทำเนี่ยมันมีเบาะ2เบาะ
ใช่สองเบาะสองเบาะ
คือราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย2เบาะเลยอ่ะ
ประมาณ 20,000ประมาณ 20,000
20,000 นี้ได้2เบาะเลยใช่ไหม หรือว่าต้องเพิ่มเงิน
ใช่ใช่ใช่ ประมาณ20,000นิด
อ๋อก็คือเป็นเพจของโคราชเนาะ
ๆใช่
เรา เขามารับรถไปเองหรือว่าเราส่งมาให้เขา
เขามีถ้าเราไม่สะดวกก็เขาก็มีบริการมารับถึงบ้าน
แต่ว่าจะเสียค่าส่งเนาะ
เย่
แล้วท่อเนี่ยของอะไรฮะ
ข้อของพิทบูครับ
ท่อพิทบูเดี๋ยวตอนท้ายขอฟังเสียงหน่อยนะประมาณโดนมาเท่าไหร่
ใช่ร้านพิทบู 7,000ครับ
7,000เนาะอ๋อเห็นมีที่ใส่ป้ายทะเบียน อันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
1,900ครับ
จากไหนครับเนี่ย
WSW
แต่ว่าป้ายทะเบียนยังไม่ได้ใส่ เอาไฟเลี้ยวนี่ก็ Lazada ทั่วไปเนาะ ไม่มีอะไรมากมายโอเคอนาคตคิดว่าจะแต่งอะไรต่อ
ก็คือ อุบไว้ก่อนนะก่อนรอดูในคลิปดีกว่า
รอดูในคลิปไงยังไม่บอกไงอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
โอเค ก็ ขอถาม feeling หน่อยใส่17มาแล้ว feeling
ก็รู้สึกมันเปรียวขึ้นนะมันกระชับขึ้น
คือมันแบบ ยังไงอะเปรียวขึ้น
มันขี่มันขึ้นอ่ะขี่สนุกขึ้นอ่ะ
ขี่มันขึ้นอ๋อ
ใช่ใช่
ก็ถือว่า
โอเค
โอเคเนาะ อ้าวเพิ่งหันมาเห็นไฟท้าย อันนี้ได้รวมอยู่กับชุดที่ทำมาไหม
ไม่รวมครับ
ไม่รวมอันนี้มาใส่เองเนาะ โอเคยังไงก็ ฝากรถน้องโต้ไว้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียงท่อนะครับ สตาร์ทเลยครับ ขอเบิ้ลนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะเสียงท่อ ถ้าใส่หูฟังก็จะดีมากเลยฮะ ก็ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับยังไงเราจะมารีวิว คันต่อไปเรื่อยๆครับเนี่ยเดี๋ยวต่อไปนะฮะจะเป็นคิวคันถัดไปก็คือเป็นไทอัมนะครับ โอเคยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ใจมันหาย ใจมันหายไม่นานก็สลายไม่มีอากาศหายใจเธอน่ะเธอจึงใจร้ายใจมันหายไม่นานก็สลายไม่มีอากาศหายใจทนไม่ไหวกันทุกที